เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมฉันถึงมองไม่เห็นอะไรเลยล่ะ มืด มืดจังเลย
อย่าบอกนะว่านายลืมฉันไปแล้ว
คุณเป็นใคร
นายผูกพันธสัญญากับฉันไว้นะ
ผูกพันธสัญญา เอ๊ะ
ตัวตน
ใคร แล้วคุณคือใครกันแน่ครับ
โอ้นี่นายลืมฉันจริงๆนะสินะ
หรือว่า เป็นไปไม่ได้นะ ฉันผนึกนายไปแล้วนี่ นายออกมาจากผนึกได้ยังไง
<laughs> ฉันออกจากผนึกได้ยังไงนั่นล่ะ ตัวนายน่าจะรู้ดีที่สุดนะ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันนั้นไง มันกระทบจิตใจของนายใช่ไหมล่ะ ในเมื่อจิตใจของนายอ่อนแอ ฉันก็จะออกมา
แก อย่าบอกนะว่าแกจะมาควบคุมร่างของฉันอีกแล้ว ฉันไม่ยอมหรอกนะ แกเนี่ย มันปีศาจ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง รอบนี้ ฉันจะคุมร่างนายให้ดี แล้วก็ ฉันน่ะจะทำลายทุกอย่างเอง เหมือนกับตอนนั้นที่แกมาขอความช่วยเหลือยังไงล่ะ
ไม่ ฉันจะไม่ให้นายยึดร่างของฉันอีก ถ้านายยึดร่างของฉันอีก คนสำคัญของฉันก็จะหายไปอีก ฉันไม่ยอมแล้ว แกมันเป็นปีศาจเกินไป ฉันจะทำทุกอย่างเอง
แน่ใจหรือว่าทำได้ แต่ถ้าแกไม่พึ่งพลังของฉัน แกก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะพายุ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ให้ฉันได้ใช้ร่างของแก ฉันก็คือแก
ไม่ ฉันจะไม่ให้แกเข้ายึดร่างของฉันอีก ฉันไม่อยากที่จะต้องสูญเสียคนสำคัญของฉันไปอีกแล้ว รอบที่แล้วที่ฉันยืมพลังของแก เพราะว่าคนเหล่านั้นมีความโลภมากเกินไป แต่ว่านี่มันไม่ใช่ นี่มัน
<laughs>
แก
หลอกใครหลอกได้นะ
เข้าควบคุมจิตใจของฉัน
แต่นายหลอกดวงวิญญาณตัวเองไม่ได้หรอก
บ้าเอ้ย
เอาล่ะ พักผ่อนให้สบายนะพายุ ต่อไปเป็นหน้าที่ของฉันเอง ฉันจะแสดงให้เหมือนนายมากที่สุด ฉันคือหนึ่งใน7บาป บาปแห่งความโง่ <laughs>